สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ กัญชงอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือตัว CBDgummy นะครับก็คือ ตัวที่เคี้ยวกินเล่นนะครับ แต่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับ น้ำมันกัญชงนะครับ โดย ตัว CBDgummy เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ซึ่งตัวหลักๆที่เขานิยมใช้กันก็คือเอามาช่วยในการนอนหลับนะนอกจากนี้มันก็ยังช่วยพวกปรับสมดุลร่างกายช่วยให้เจริญอาหารนะครับ แล้วก็ ลดความเครียด ลดความวิตกนะครับ ลดความเจ็บปวด ของร่างกาย กัมมี่เนี่ยมันก็ทำมาจาก สารสกัด สาม ชนิดนะครับ ก็คือ full spectrum ซึ่งจะสกัดมายังไม่ได้แยกอะไรออกมานะครับ แล้วก็ broad spectrum ที่แยกเอา ที เอช ซี ออกไป จากน้ำมันเลยนะครับ แล้วก็ isolate คือเป็น ซี บี ดี เพียวๆนะฮะ สำหรับกัมมี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะ ใส่สารสกัดในปริมาณ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อเม็ดนะครับ แล้วก็กระปุกหนึ่งเขาก็จะใส่กันประมาณ สามสิบ เม็ด หกสิบ เม็ดนะฮะ ขายกันตั้งแต่พันกว่าบาทถึง สองพัน กว่าบาทนะครับ ในเมืองนอกนะครับ ถ้าเราจะเทียบตัว CBDgummy กับเมลาโทนินกัมมี่นะครับ ก็ ถือว่ามาทดแทนกันได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเมลาโทนินเนี่ยถือเป็นยารักษาโรคนะครับ แล้วก็การกินไปนานๆเนี่ยมันจะสะสมในร่างกายนะครับ เป็นพิษต่อตับ นะ ตัว CBDgummy เนี่ยก็คล้ายๆกับกัมมี่ทั่วๆไปนะครับ ก็มีพวกน้ำตาล พวกเพคตินนะครับ แล้วก็พวกสารแต่งรสแต่งกลิ่นนะฮะก็ที่สำคัญก็คือมีตัวสารสกัด ที่มาจาก พืชกัญชงหรือกัญชานะครับ ที่เติมเข้าไปให้เป็น CBDgummy นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตาม กฎหมายของประเทศไทยนะครับ จะปรากฏว่าตอนนี้เราอนุญาตให้ใส่สารสกัดแค่เฉพาะในฟอร์มของเมล็ดไอเม็ดตอกเม็ดแคปซูลนะครับ หรือแบบประเภทน้ำพร้อมดื่ม ยังไม่อนุญาตให้ใช้ในกัมมี่นะครับ อีกทั้งปริมาณก็ยังเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเลี่ยงนะฮะ เลี่ยงการใช้สารสกัดนะครับ แล้วก็มาใช้ส่วนของพืชแทนนะครับ ด้วยกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเนี่ยอนุญาตให้ใช้ใบรากต้นนะครับ ในการ ปรุงอาหารหรือตัวกัมมี่นี้ได้นะครับ ก็คือตัวที่เป็น ใบนะครับ ซึ่งมีความ ปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็อาจจะมีสาร ซี บี ดี ที เอช ซี น้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ใช้กัญชงและกัญชาจริงๆนะครับ ใส่ ใบเข้าไปได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเรา มาคำนวณนะครับ การใช้เนี่ย จาก เมล็ด จากเม็ดของกัมมี่เนี่ยก็จะพบว่า ทั้งสาร ที เอช ซี และ ซี บี ดี เนี่ยไม่เกินตามกฎหมายที่กำหนดนะครับซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ ที เอช ซี กับ ซี บี ดี นะฮะ ก็ต้อง ใช้วิธีเลี่ยงอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปจนกว่า จุดกฎหมายอาจจะเปิดช่องอีกครั้งให้ให้ ใช้สารได้มากขึ้นนะครับตามหลักของสากลครับ